ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันอังคารเป็นวันอังคารที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 หรือปี 2021 สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเป็นเรื่องของภาษาใบคือสิ่งที่ผมอธิบายมาก็คือการที่เราจะรู้ได้ว่าต้นไม้หรือต้นทุเรียนของเรานั้นสมบูรณ์ดีไหม ปกติหรือเปล่าหรือเขาขาดแคลนอาหารหรือเขาถูกศัตรูพืชทำลาย มันต้องมีภาพที่แสดงให้เราเห็นก็คือที่ใบ ใบร่วงใบก้านเหลืองใบบิดม้วนไหมใบงอใบเสียหายอันนั้นก็คือภาพที่เราเห็นซึ่งมันก็บอกให้เรารู้ว่านั่นคือศัตรูพืช แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าศัตรูพืชเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่โรคแมลงไรหรือสัตว์หรือวัชพืชเท่านั้น มันมีเรื่องของกลุ่มอุณหภูมิความร้อนหนาวธาตุอาหารเขาเรียกว่าโรคที่ไม่มีสาเหตุ เพราะฉะนั้นผมเองจึงพยายามที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจในประเด็นต่อมาอีกว่า สิ่งที่เป็นตัวหลักสำคัญ คือเราต้องเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรมของพืชด้วย อย่างเช่นกรณีของทุเรียนเราเจาะกันที่ทุเรียนเลยครับว่าถ้าเราจะพูดถึงทุเรียนต้นที่มีความสมบูรณ์ มีความแข็งแรงมีความปกติก็คือเขามีใบที่เข้มแข็งมีใบที่กล้าน เขียวหรือจะเป็นใบอ่อนก็ตามก็เป็นใบที่เป็นปกติ ถ้าใบที่แก่แล้วเมื่อเราเอามือไปจับไปกำเขาก็จะดีดตัวออกมีความหนามีสีเขียวเข้มมีแวกมีไข อันนี้คือเฉพาะส่วนของใบต่อมาอีกครับเราก็ต้องรู้ว่าปริมาณใบ คือใบเนี่ยจะมี1รุ่น2รุ่น3รุ่นใบ คือปริมาณใบเนี่ยมันจะบอกได้ถึงความสมบูรณ์อย่างเช่นถ้าในระดับปานกลางคือสมบูรณ์ปานกลางก็จะมีใบประมาณ2ชั้นมี 50% 60% ถ้าใบมีความสมบูรณ์มากอาจจะมีใบ2ชั้นก็ได้หรือ3ชั้นก็ได้แต่ปริมาณใบหนาแน่นจะมี 80% 90% สิ่งที่เรามองต่อไปอีกก็ได้ครับว่าเรามองไปแล้วเนี่ยนอกจากจำนวนใบที่มากใบที่เข้มใบเขียวสดใสเราอาจจะมองไปในทรงพุ่มสามเหลี่ยมถ้าหากว่าเรามองไปในทรงพุ่มแล้วเห็นกิ่งเห็นก้านเห็นสาขาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างก็แสดงว่าปริมาณใบเราน้อยแต่ถ้าเรามองไปเราอาจจะเห็นบ้างในลำต้นนะครับเห็นกิ่งก้านสาขาน้อยก็แสดงว่าปริมาณใบมากส่วนที่ตัดแต่งจนโกลนนั้นเราไม่พูดถึงนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของการไปอยู่ภาคบังคับไม่ใช่ภาคปกติโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้น จำนวนใบ เป็นส่วนสำคัญส่วนที่หนึ่ง จำนวนรุ่นของใบเป็นส่วนที่สองลักษณะของความสดใสของใบเป็นส่วนที่สามที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจในภาษาของต้นทุเรียนได้ว่าเขาสมบูรณ์เขาปกติแต่ถ้าเราไปพบอย่างเช่นหลังตัดลูกวันที่เราตัดลูกก็ดูเหมือนดูว่าใบปกติดีแต่ผ่านไป15วันปรากฏว่าใบสลดหงอยมีใบใหญ่มีใบเขียวใบดำ ใบเข้มแต่อาจจะด้านแล้วใบห้อยลง ลักษณะของใบที่ห้อยลงคือใบสลดหดหู่ก็แสดงว่า ในส่วนของพฤติกรรมตรงนี้บอกให้เรารู้ครับว่าเขากำลังเจ็บป่วยเขาไม่ปกติเพราะใบปกติเนี่ยมันจะต้องดีดตัวขึ้นลักษณะสดใสดังนั้นการวางเรียงตัวการ ลักษณะของใบที่เป็นแสดงความสลดความสดใสย่อมเป็นตัวบ่งบอกได้อีกส่วนหนึ่ง ส่วนต่อมาครับแม้แต่เรื่องของใบอ่อน ลักษณะของใบอ่อนพอแตกออกมาแล้วเขียว ด้านเร็วมาก ภายใน1สัปดาห์ใบเขียวเลยก็แสดงว่าผิดปกติ แก่ไป สมบูรณ์น้อยอาจจะเกิดจากการขาดแคลนอาหาร ออกมาแล้วปรากฏว่าใบกระด้างเล็กเหลืองไม่กลางไม่หุบ คือหุบลงไม่กลางไม่ดีดตัว ก็เท่ากับว่าอาจจะโดนแมลงศัตรูพืชทำลายหรืออาจจะหมดพลังงานไปเลยคือไม่สามารถที่จะแตกใบอ่อนได้ เพราะเราทราบดีครับว่าถ้าเขาแตกใบอ่อนยอดจะแดงหมดทั้งต้นคืออาจจะไม่จำเป็นต้องทั้งต้นอาจจะแค่ 50% ของทรงพุ่มที่เป็นยอดแดงก็แสดงว่าปกติ ไอ้ส่วนที่ยังไม่แตกเดี๋ยวเขาก็แตกรอบสอง แต่การที่เป็นยอดแดงเช่นนี้เนี่ยเขาจะต้องใช้ระยะเวลาจากยอดแดง1สัปดาห์แล้วก็ใบเขียวตองอ่อนอีก1สัปดาห์ก็แสดงว่านี่คือความปกติ เสร็จแล้วปรากฏว่าพอใบอ่อนแตกออกมาปรากฏว่าใบในถ่ายใบก็แสดงว่าเริ่มผิดปกติเล็กน้อยถ่ายมากก็ผิดปกติมากถ่ายเล็กน้อยก็ถือว่าปกติ ถ่ายในปริมาณปานกลางก็แสดงว่าไม่ปกติ ถามว่าทำไมถึงไม่ปกติก็เพราะว่าพลังงานส่วนหนึ่งไม่พอ แต่ตรงนั้นก็ไม่ได้ถึงขนาดเสียหายเหมือนกับเขาส่งสัญญาณและบอกให้เรารู้ว่าเจ้านายครับผมอยากหิวแล้วอาหารไม่พอนะครับ อาหารไม่พอพลังงานไม่พอที่จะไปเลี้ยงคนรุ่นใหม่ขออาหารคือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมน้ำดินน้ำอากาศมาช่วยด้วยนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ท่านเข้าใจนี่คือภาษาใบที่เราต้องเข้าใจว่าในกระบวนการสังเคราะห์แสงเหล่านี้จะต้องถูกเปลี่ยนพลังงานที่ได้อธิบายไว้แล้วว่าพลังงานวัตถุดิบที่เข้าไปในใบก็มีพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำมีธาตุอาหารมีพลังงานก็จะเป็นพลังงานในเรื่องของแสงพลังงานในเรื่องของความร้อนอันนี้คือกลุ่มพลังงาน ปัจจัยที่ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงก็จะมีความเข้มของแสงผมเคยยกตัวอย่างเช่น กรณีช่วงนี้แสงแดดรุนแรง มีความยาวนาน8ชั่วโมงมังคุดก็แตกใบอ่อนทุเรียนก็แตกใบอ่อนได้ดีก็คือมีความเข้มแสงสูงอุณหภูมิสูงความชื้นสูงมีออกซิเจนมีคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวนี้ก็คือหมายความว่ามีหลายท่านเคยถามนะครับว่าแล้วการลมควันเนี่ยการลมควันก็คือการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ การเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เป็นกระบวนการส่วนหนึ่งในการสังเคราะห์แสง นี่คือประเด็นที่เป็นคำตอบในทางวิทยาศาสตร์ และที่สำคัญครับคืออายุของใบ ใบที่เสื่อมสภาพคุณภาพก็จะลดลงแต่ถ้าใบที่ยังมีประสิทธิภาพคือใบรุ่นใหม่ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งในส่วนของปัจจัยบางอย่างเราไม่ต้องไปหาต้องไปซื้อนะครับ ก็คือเรื่องของแดดเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรืออากาศ ตรงนี้เราไม่ต้องไปหาซื้อแต่ปัจจัยที่สำคัญที่พี่น้องชาวสวนควรใส่ใจมันมีอยู่3อย่างคือ1ธาตุอาหาร2น้ำและก็3อายุของใบ ธาตุอาหารนั้นต้องเข้าใจนะครับว่าในกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ย กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชจะลดลง บางครั้งก็จะต้องมีความจำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงคือแมกนีเซียมแล้วก็ไนโตรเจนที่จำเป็นต่อการสังเคราะห์สร้างสีเขียวก็คือคลอโรฟิลล์ การขาดธาตุอาหารที่ทำให้ใบซีดก็จะมีในเรื่องของเหล็กทองแดงสังกะสีกำมะถันแมกนีเซียมไนโตรเจนแล้วก็โพแทสเซียม อันนี้ก็จะทำให้กิจกรรมในเรื่องของแสงนั้นลดลง แมงกานีสและก็คลอรีนก็จำเป็นต่อการสลายตัวของน้ำ เพราะฉะนั้น กรณีของธาตุเหล็ก ก็จำเป็นต่อการสร้างสีเขียวเช่นเดียวกันในการสร้างคลอโรฟิลล์ กรณีที่พืชขาดไนโตรเจนก็จะทำให้ไม่มีการสร้าง คลอโรพลาสต์ก็จะทำให้กระบวนการพลังงานของแสงหรือเปลี่ยนพลังงานเคมีลดลง เพราะฉะนั้นไนโตรเจนเองเป็นกระบวนการที่จะไปสนับสนุนในการสร้างคลอโรพลาสต์หรือกระบวนการสังเคราะห์แสงต่างๆนี่คือประเด็นนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจกับกลุ่มธาตุอาหารเพราะฉะนั้นธาตุอาหารเหล่านี้ก็คือปุ๋ยเคมีบางครั้งก็อาจจะอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์บ้าง ในปริมาณที่มีแล้วก็อาจจะต่ำ ประเด็นที่2ครับเรื่องของน้ำ กรณีเรื่องของน้ำนั้นในสาระของท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้นะครับว่าสารเคมีสุดท้ายที่เป็นอิเล็กตรอนแล้วก็มีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร คือเป็นเรื่องของเคมีเอาว่าอย่างนั้นมันมีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้นอัตราการสังเคราะห์แสงของพืช ที่ขาดน้ำ เมื่อ ความเต่งของเซลล์ลดลง ก็คือเมื่อพืชขาดน้ำความเต่งลดลงใบเหี่ยวใบห่อมันก็มีผลต่อการสังเคราะห์แสงน้อยลง น้ำที่น้อยก็จะไปเปิดปิดปากใบความหมายก็คือเมื่อปากใบปิดเพราะขาดน้ำเมื่อรากขาดน้ำปากใบก็ปิดปากใบปิดก็จะเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำเราจะเห็นนะครับว่ากรณีใบสลดใบหดหูใบตกใบไม่สดใสในช่วงอากาศร้อนจัด ให้เข้าใจนะครับว่านั่นคือกระบวนการลดอัตราการคายน้ำหรือการสูญเสียน้ำ แล้วก็ยังมีส่วนของการยับยั้งการแพร่คาร์บอนไดออกไซด์ไปสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงให้ลดลง อันนี้เป็นปฏิกิริยาเพราะฉะนั้น ถ้าพืชขาดน้ำก็เท่ากับกระบวนการสังเคราะห์แสงลดลงเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นภาษาอย่างเราชาวสวนเนี่ยเราเข้าใจครับว่าช่วงไหนเราจะช่วงเบ่งพลูเราจะเร่งผลโตเราก็ต้องให้น้ำเต็มที่ ก็เท่ากับว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงจะเพิ่มขึ้น ถ้าน้ำมากความชื้นสูงแสงแดดดีแสงแดดยาวนานปฏิกิริยาธาตุอาหารพร้อมกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเร่งเต็มที่ก็จะผลิตพลังงานออกมาได้มากขึ้นการพัฒนาของผลของใบก็จะดีขึ้นทีนี้ก็ต้องมาดูแหล่งที่3ครับนั่นก็คือเรื่องของอายุใบใบที่อ่อนหรือใบที่แก่เกินไปก็จะมีกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ต่ำลง เพราะใบที่อ่อนแอนั้นเป็นการเจริญเติบโตทางคลอโรพลาสต์ก็คือการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีจะเกิดไม่ได้เต็มที่ ในส่วนที่ใบอ่อนหรือใบแก่ ดังนั้นถ้าเราจะมามองประโยชน์การให้ปัจจัยทางใบ ช่วงใบอ่อน เราก็ต้องให้ปัจจัยเพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพใบให้เขาได้รับ นี่คือประเด็น3ปัจจัยหลักที่ท่านจะต้องให้ความเข้าใจนะครับก กับตัวประเด็นที่สำคัญ ทีนี้ในการที่เราทำความเข้าใจแล้วว่าเมื่อใบผลิตพลังงาน พืชทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีระบบลำเลียงอยู่2ท่อท่อหนึ่งก็คือลำเลียงทางท่อน้ำจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ซึ่งอยู่ภายในลำต้น ส่วนพลังงานที่บิดจากใบแล้วก็ส่งมาทางด้านล่าง หรือส่งไว้ที่ตามยอดก็คือเรื่องของท่ออาหาร ในความเข้าใจรากพืชดูดซับน้ำและธาตุอาหาร จากท่อน้ำหรือไซเลม ขึ้นไปสู่ยอด ไปสู่ใบแล้วก็ลำเลียงจากใบลงมาสู่ด้านล่าง ซึ่งถ้าหากว่าเราจะทำการทำความเข้าใจตรงนี้แล้ว กระบวนการนำผลิตภัณฑ์บางอย่างที่จะให้เกิดการสร้างใบก็ต้องเป็นตัวที่นำพาตัวยาหรือธาตุอาหารต่างๆอย่างเช่นกรณีกรดฟอสฟอริก ที่เราฉีดเข้าทางลำต้นอย่างเช่นกรณีกรดฟอสฟอริกหรือฟอสไฟต์นะครับเราก็อาศัยเจาะเข้าไปในทางท่อน้ำซึ่งในส่วนของปัจจัยเหล่านั้นบางครั้งก็เป็นเรื่องในเรื่องของกรดบางเรื่องก็เป็นเรื่องของปุ๋ยเป็นธาตุอาหาร ซึ่งก็จะเคลื่อนไปสู่ด้านบน คือไปสู่ด้านบนนะครับก็เข้าไปสู่ใบในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ดำเนินการไปส่วนหนึ่งหรือกรณีที่เราไปพบเห็นว่าจุดที่เราตามเปลือกเนี่ยถูกทำลายด้วยกลุ่มของโรคพืชเราก็อาศัยในส่วนของการทาบาดแผล หรือรักษาโดยการทาเปลือกก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถจะซึมซับเข้าไปทางท่ออาหาร เพราะว่า กลุ่มของโรคพืชจะทำลายอยู่ตามท่อเปลือกหรือตามท่ออาหารนั่นเอง ดังนั้นประโยชน์ของการที่เราอาศัยปัจจัยจากระบบท่อส่งลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารนั้นนี่ก็คือเป็นสาระอีกส่วนหนึ่ง ปัญหาที่เราพบกันในทุกวันนี้นะครับท่านอาจารย์ได้บอกไว้ว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ย พืชจะต้องผลิตใบอ่อนรุ่นใหม่ ออกมาเพื่อเป็นการสร้างความสมบูรณ์ให้กับต้นใบเก่าถ้าไม่ได้รับธาตุอาหารเพียงพอ ใบอ่อนที่เกิดขึ้นมาก็จะเกิดปัญหาในด้านของการแข่งขันก็คือดึงพลังงานไปใช้ แล้วก็อาจจะทำให้มีผลเช่นอาหารไม่พอใบแก่ก็อาจจะร่วงหรืออาหารไม่พอใบอ่อนก็อาจจะหยุดชะงักและก็หลุดร่วงก็ยกตัวอย่างเช่นกรณีของใบมังคุดที่เกิดอาการแท้งหรืออาการพิการนั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวสวนเรานะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งในช่วงอาการให้อาหารทางดินโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกกรณีที่ดินแฉะเล็กน้อยก็ต้องปฏิบัติแม้จะสูญเสียบ้างบางครั้ง บางครั้งนั้นการใส่ธาตุอาหารดินฝนตกน้ำท่วมบริเวณรากที่สำคัญที่สุดก็คือบริเวณปลายหมวกรากนั่นเอง ถ้าเราจะพูดถึงระบบที่ผมเองขออนุญาตเสริมขึ้นมาก็คือ ผมพยายามที่จะทำให้เห็นเข้าใจอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยรากที่เขามีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือรากที่อยู่ตามหน้าดินมีความลึกไม่เกิน6นิ้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าเราวางระบบโครงสร้างสวนเอาแค่30เซน จากพื้นดินลงไป ทุเรียนเราอยู่ได้สำหรับรากที่หาอาหารแต่อาจจะมีผลเสียกับระบบรากที่ยึดลำต้นเพราะนั้นความสูงจากพื้นดินปกติก็ไม่เกิน30เซน เพราะ30เซนเนี่ยมัน12นิ้วแต่จริงๆเนี่ยรากที่อยู่แค่6นิ้วถึง8นิ้ว ดังนั้นท่านอาจารย์บอกว่าในช่วงที่มีภาวะความชื้นสูง ถ้าหากว่าเราให้ธาตุอาหารเราก็อาจจะเสริมทางใบช่วยได้ในระดับหนึ่งอย่างเช่นกรณีที่ฝนตกดินแฉะ เราก็รากไม่ทำงานเราก็ไปเพิ่มทางใบเพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่จะเกิดประสิทธิภาพกับพืชนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ไปทำการผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงและผลิตพลังงานซึ่งเราก็แบ่งออกมาเป็น3กลุ่มหลักๆนะครับคือกลุ่มธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ซึ่งตรงนี้พืชจะต้องใช้ในอัตราสูงเพื่อการเจริญเติบโตทุกส่วนครับรากลำต้นใบดอกผล ส่วนธาตุอาหารรองก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันซึ่งเป็นกลุ่มที่พืชต้องการสูงเช่นเดียวกัน แต่ว่าพบว่าอัตราการต้องการนั้น จะมีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือพวกแคลเซียมแมกนีเซียม ส่วนกลุ่มธาตุอาหารเสริมนั้นก็เหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมรอนและธาตุอื่นๆนะครับอันนี้คือธาตุอาหารเสริม คือคำว่าเสริมพืชใช้น้อยแต่ใช้ตลอดเพราะฉะนั้นในเรื่องของปุ๋ย ที่เราเข้าใจก็คือธาตุอาหารพืช การให้ธาตุอาหารต่างๆนั้น คือถ้าหากว่าเราให้ไม่เพียงพอมันก็จะแสดงอาการให้เห็นทางภาพคือลักษณะขนาดของใบความหนาของใบสีของใบลักษณะความเรียบเส้นสีซึ่งอันนั้นก็จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกันว่าลักษณะของใบที่แสดงอาการออกมานั้นเกิดจากการขาดอะไรเอาใบเล็กขาดไนโตรเจนใบด่างใบลายเกิดจากกรณีของการขาดธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมขอบใบไหม้ขอบใบแห้งขาดจากการขาดโพแทสเซียม นี่เป็นประเด็นยกตัวอย่างเพราะนั้น เวลาที่เราเห็นคุณภาพของใบนั้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใช้ความรู้สึก สัมผัสจากสายตาแล้วก็เอามาประเมินกับหลักทางวิชาการพอที่จะทราบได้ว่าขณะนั้นหรือในระยะเวลานั้นพืชของเราขาดแคลนอะไร ซึ่ง บางอย่างครับเราถือว่าเป็นกลุ่มของโรคพืชชนิดหนึ่งคือคำว่าโรคพืชเนี่ยก็คืออาการที่ผิดปกติแต่โรคพืชนั้นไม่ได้มีเกิดสาเหตุมาจากเชื้อราเพียงอย่างเดียวส่วนใหญ่แล้วสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากในส่วนของการขาดแคลนธาตุอาหารความร้อนความหนาวความแห้งแล้งหรือการแพ้แดดก็ถือว่าเป็นโรคพืชชนิดหนึ่ง ผมก็เลยอยากจะสรุปให้ประเด็นตรงนี้ว่าธาตุอาหารพืชทำให้พืชมีความแข็งแรงมีภูมิต้านทาน ถ้าเขาไม่แสดงอาการอะไรให้เราเห็นในสายตาก็แสดงว่าสิ่งที่เราดูแลปฏิบัติมานั้นถูกต้อง แต่ถ้าเขามีอะไรผิดปกติขึ้นมาเราก็ต้องไปสืบหาสาเหตุว่าอาการที่แสดงเหล่านั้น มาจากไหนอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยซึ่ง เวลาที่พืชเขาไม่ปกติ เขาแสดงอาการทางใบ ใบที่ไม่ปกติก็เหมือนเกี่ยวกับเป็นภาษา ของการสื่อสารอย่างคนเราเวลาเรา เจ็บป่วย เราไม่ดีเราผิดปกติเราพูดได้ครับแต่ในส่วนของต้นไม้เนี่ย พูดไม่ได้กับเราแต่เขาก็ยังสามารถที่จะสื่อสารหรือส่ง ข้อมูลมาให้กับเราได้ว่าถ้าหากว่าเรานั้นใกล้ชิดได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ไปติดตาม ทีนี้ในความเจ็บป่วยของไม้ผลส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะถามอยู่คำเดียวว่าเป็นอะไรใช้ยาอะไร นั่นคือคำถามและคำตอบที่ค่อนข้างจะมากที่สุดแต่ความจริงแล้วในส่วนของตรงนี้ถ้าหากว่าท่านเปรียบเสมือนกับคนเราไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปคลินิก เหตุการณ์แรกที่ท่านจะต้องดำเนินการตอบคำถามก็คือการซักไซ้ไล่เลียงที่มาที่ไปด้วยเหตุว่าก่อนเป็นเป็นอย่างไรเป็นขณะนี้เป็นอาการอย่างไรเป็นมากี่วันมันเป็นตรงไหนมันเป็นอย่างไรอันนั้นคือการ ซักไซ้ไล่เลียงเพื่อหาข้อมูล ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ย มันเกิดมาจากอะไรและมีผลอะไรมาจากในส่วนที่ผ่านมา ประเด็นตรงนี้แหละครับจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ผมเองนั้น อยากจะให้ท่านเข้าใจว่าเวลาที่เรามีคำตอบ ในส่วนของ ดังนั้นผมเองนั้นก็จะต้องย้อนกลับมาที่พี่น้องชาวสวนครับว่าบางครั้งท่านเห็นความเจ็บป่วยของพืช เราก็อยากจะแก้ไขเพราะว่าเราก็มีความรักมีความห่วงใยอยากจะดูแลอย่างดี แต่นั่น หมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาเจ็บป่วยแล้ว ทีนี้ก่อนล่ะ ถ้าก่อนเจ็บป่วย ท่านมีรายละเอียดอะไรในการดำเนินการหรือไม่ผมถึงพยายามที่จะให้ท่านเห็นภาพว่าอย่างคนเราพูดได้ครับแต่ต้นไม้พูดไม่ได้ และต้นไม้ก็เดินไม่ได้เพราะนั้นเราก็ต้องเดินเข้าไปหาต้นไม้สำรวจคือการสำรวจเนี่ยเป็นการสำรวจเพื่อดูหลายอย่าง ดูการเจริญเติบโต ดูความเปลี่ยนแปลงดูความผิดปกติ ดูเรื่องของผลการทำงานดูเรื่องของแรงงานเรื่องของการจัดการต่างๆในที่นี้ผมเองจะนำเสนอเฉพาะในส่วนของกรณีที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยของพืช ภาษาที่เราคุยกับต้นไม้ส่วนใหญ่แล้วเป็นภาษาใบ ก็คือใบจะเป็นตัวสื่อภาษาให้เราได้เข้าใจทั้งสิ้น ใบนั้นเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้เราได้รับรู้ อันนั้นคือส่วนหลัก ผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าต้นเป็นแผล ต้นเป็นแผลเราเห็นแผลที่ต้น ถ้ากิ่งเป็นแผลเราก็เห็นแผลที่กิ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ก่อนก็คือใบซึ่งเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงขณะนี้ใบ แห้งใบเน่าใบเหลืองใบร่วงอันนั้นก็เป็นภาษาที่เราเห็นง่ายๆบางครั้งเราอาจจะเห็นอย่าง ต่อเนื่องคือค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางครั้งเราอาจจะเห็นแบบฉับพลัน ยกตัวอย่างง่ายๆครับที่ผ่านมาใบทุเรียนถ่ายก็คือใบเหลืองร่วง อันนั้นคือเราเห็นเรื่อยๆเห็นตลอด เราพอประเมินสถานการณ์ได้ไหมว่าเพราะอะไรเขาเหลืองร่วงเราก็พอประเมินได้ว่านั่นเพราะมันหนาว ความแห้งแล้ง ก็มีส่วนที่จะทำให้ทุเรียน ถ่ายใบหรือไม้ผลผลัดใบ แต่ณวันนี้บางครั้ง เราเห็นสภาพต้นที่อยู่ดีๆก็เหลืองทั้งต้นแล้วก็ ร่วง นั่นหมายความว่าความเจ็บป่วยตรงนั้นถึงขั้นรุนแรงถ้าเป็นมะเร็งก็ต้องเรียกว่าระยะสุดท้ายคือผมร่วง อาจจะเกิดจากการทำคีโมอะไรก็ตามครับอันนั้นอาจจะเกิดจากการอินเจ็คเข้าต้นอย่างเข้มข้นอย่างรุนแรง แต่สิ่งที่เราบอกได้ก็คือนั่นคือ ประเด็นที่มันแสดงอาการให้เรารู้ว่ารุนแรงมากถึงขั้นตาย ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องเข้าไปดูในโครงสร้างอีก กรณีของการที่เขาอยู่ดีๆยืนเหลืองร่วงแห้งติด นั่นเป็นสภาวะเขาเรียกว่าแบบฉับพลัน คำว่าฉับพลันก็คือเกิดอาการอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง มันต้องมีเหตุปัจจัย3อย่างมาช่วย 1. น้ำจากข้างล่างไม่ขึ้นไปข้างบน 2. น้ำจากข้างบน หายไปจากการเจริญเติบโตคือคายน้ำออกมาก 3. พลังงานในต้นไม่มีเพราะว่า ไม่มีพลังงานเหลือหรือนะครับอาจจะเกิดจากกรณีของต้น ได้รับ การถูกดึงดูดไปดึงไปไหนดึงไปเพื่อเลี้ยงการพัฒนาของผล ยิ่งถ้ามีผลก็ยิ่งจะรุนแรงมากอันนี้ก็คือณเวลานี้แต่บางครั้งเนี่ยเราไปเจอในสภาพบางอย่างครับอย่างเช่นปลายฝนเขียวสดมาตลอดพอมาถึงช่วงแล้งปรากฏว่าอยู่ดีก็พึบ เหลืองทั้งต้น อันนั้นก็คือเกิดสภาวะแบบฉับพลันเหมือนกันเพราะในฤดูฝนใบสามารถดูดรับน้ำดูดทับอาหารได้ แต่พอถึงหน้าแล้งก็จะเกิดเหตุการณ์3อย่างตามที่อธิบายก็คือ น้ำจากดินขึ้นไปสู่ต้นไม่ได้น้ำในต้นถูกคายออกจากฉับพลันและปรากฏว่าหมดพลังงาน ในบางกรณีเราอาจจะไปเจออาการแบบนี้ในช่วงฤดูฝน แต่เวลาช่วงฤดูฝนนั้นเราทราบครับว่าอันนั้นมันเป็นรากเน่าแน่นอน แต่ถ้ามาเป็นฤดูแล้งมันรากก็ไม่เน่าต้นก็ไม่มีแผลแต่ท่านลืมไปอยู่อย่างครับว่าระบบ รากของทุเรียนเปรียบเสมือนปั๊มน้ำ ลำต้นก็เปรียบเสมือนท่อเมน เพราะฉะนั้นเมื่อปั๊มน้ำเสียท่อเมนเสียก็จบครับเรื่องนี้น้ำไม่ขึ้นต้นก็จะตายแบบฉับพลันหรือแสดงอาการอย่างฉับพลันนี่คือประเด็นที่ผมเอง อยากจะให้ท่านเข้าใจ ว่ามันต้องมีเหตุมีที่มาเพราะนั้นเวลาที่เราซักไซ้ไร่เรียงนั้นก็เป็นเรื่องเปรียบเสมือนกับเราไปหาหมอหมอต้องซักประวัติคนไข้ ถ้าเราเป็นเจ้าของสวนเราเห็นความผิดปกติเราก็ต้องไปดูประวัติของต้น สิ่งที่ผมเองพยายามที่จะให้ท่านนำเอา วิธีการตรงนี้มาใช้ก็คือการสำรวจ เนี่ย ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆชัดเจนเลยครับเอาในเรื่องของความผิดปกติที่มันเป็นปัญหาเอาอย่างแมลงเราเห็นตัว ไรเราเห็นใบเป็นฝ้าเพี้ยไฟเราเห็นใบไหม้มียางไหลมีตัว แต่บางอย่างเราไม่เห็นครับ อย่างเช่นกรณีของ โรค รากลำต้นเน่า ที่อยู่ใต้พื้นดิน คือรากเน่าก็อยู่ใต้พื้นดินอยู่แล้วต้นเน่าก็อยู่ใต้พื้นดินคือเรียกว่าเน่าคอดิน สิ่งที่เราเคยให้ความรู้ความเข้าใจไว้กับก็คือพี่น้องเกษตรกรว่า ท่านเวลาสำรวจเนี่ย ท่านเดินท่านจะเห็นภาพครับทุเรียนมันโตดีมันแตกใบอ่อนก็ต้องแตกพร้อมกันนะครับ มันมีความสดใสก็สดใสพร้อมกันใบเหี่ยวก็เหี่ยวพร้อมกันทีนี้ถ้าเราเดินไปแล้วต้นไหนไม่แตกใบอ่อน เราไปผูกตำหนิไว้เลยว่าต้นนี้ น่าสงสัย คือเราต้องน่าสงสัยก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าต้นไหนที่เขาแตกใบอ่อนเราก็ผ่านไปต้นที่ไม่แตกใบอ่อนเราก็ต้องกลับเข้ามาหา ศึกษา คือถึงขั้นตอนละเอียดละ การไม่แตกใบอ่อนของไม้ผลถ้าต้นอื่นเขาแตกต้นนี้ไม่แตกมันต้องมีมูลเหตุ หรือสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรเอาอย่างเช่นกรณีต้นที่มีระบบรากเน่าเขาก็จะไม่แตกใบอ่อนกรณีต้นที่มี ความเสียหายจากอาการเน่าคอดินเขาก็จะไม่แตกใบอ่อนกรณีอายุใบยังไม่ได้หรือสภาพต้นทรุดโทรมมากเพราะไว้ผลผลิตดกมากเขาก็ไม่แตกใบอ่อน คือด้วยเหตุเหล่านี้หรืออาจจะเป็นเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิความร้อนหนาวความชื้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้สรุปหาสาเหตุ จากอาการที่ใบแสดงซึ่งผมเองนั้น จะอธิบายต่อไปภายหลังนะครับเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เวลาของเราหมดลง วันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ